คู่หน้าขึ้นมารอ ทรงชนะกับนพเก้า ทรงชนะกับนพเก้า อีบ แยก แม่กรรมการผู้ห้ามครับผอ.ธงชัยเบ้าทอง จากจังหวัดแพร่ครับ โอ้โห ดูกันไปให้คะแนนกันไปครับ แม่วันนี้กรรมการวัดมีความสุขแล้วครับมวยอย่างนี้ครับ สนุกได้เสีย ว่าไปเลยไอ้น้ำเงินศอกอันตรายเนี่ย คนทำแตกคุณทำบอกเอาไปอีก1,000เอาละ มาจากไหนไม่มีใครรู้ครับประตักพลอย ขวา สับเอาบวกแล้วเฮ้ยเฮ้ย หมอสนามพร้อมครับ แตกหรือยังแตกไม่แตกโอ้ย แตกไหม ใครแตก น้ำเงินแตก พี่ถามควักมาแล้ว โอ้โหอยากให้สนุกเนี่ยบุญธรรมต้องสวิตอย่างนี้ครับ ฝากไว้ครับวันนี้เพื่อบ้านเมืองเพื่อบ้านเมืองอะไรของเรา ใครจะติดต่องานมวยก็ประสานงานได้ครับเวทีทีมงานชุดนี้แหละ แสงสีเสียงพร้อม และที่สำคัญไม่มีหัวคิว นี่แหละถูกต้องที่สุด มันถึงออกมาดี โอ้โหแตกแล้ว เจ๊แมวแตกแล้ว คนที่ทำให้แตกได้แล้วนั่นเนี่ยแพ้ชนะไม่รู้ได้1,000แต่ถ้าแตกทั้งคู่จ่ายทั้งคู่
เอาละครับ สถานการณ์ตอนนี้ ยังหน้าสิวหน้าขวานกันอยู่เลย ไอ้ที่ได้ก็เริ่มจะนิ่งแล้วไอ้ที่ยังเสียอยู่ก็เริ่มจะวุ่นวายแล้ว เอาครับจ่ารวด เนี่ยครับโอ้โหบอกยักษ์เงี้ยงปอหมอเช่ไปแบบสมรักคำสิงเลย ส่วนน้ำเงินเหมือนผม มันจะไปยากอะไรกับโดเรมอน อ้าวแข้งประตักพลอย ประตักพลอย เช เชเฮ้ยเฮ้ย เตะโดนก็จับขอโทษกันได้ครับแต่ห้ามทิ้งตัว เดินเข้ามาซ้ายขวา ซ้ายเจอซ้ายเอาปักสาวแหวกลังซ้ายตี ตี เบนหัก รวบล็อก แยก โอ้สูตรครบเครื่องครับ สูตรครบเครื่องเรื่องจิ้มโอ้ย เอาครับตายเป็นตายตายเป็นตายมึงตายกูตาย มึงตายกูตาย
ดูเดือดมีไหม
เดี๋ยวบุญธรรมจัดให้
โอ้โหเอา บวกได้บวกบวกเอาเฮ้ย
เฮ้ย ตาย
ใครจะโดนใครจะโดนเอา
ตาย ตาย ไม่แกก็ฉันนะตาย เอาให้มันตายกันไปข้างหนึ่ง ฝังไว้หนองกายนี่ ฝังร่างไว้หนองกายนี่เลย มา เช มีด ตี โอ้โห จะเอาถึงตายเลยครับ ฟันฟัน ฟันได้ฟันไปฟันได้ฟันไป เตะได้เตะไป ขอจังจังเนี่ยขอจังจังทีเดียวเจาะ เจาะ ยึก ยึกเช เช ตี ขวางขวาง แยกแยก โอ้โห ปุโรหิต ปุโรหิต ปัก ขวางทิ้ง น่าจ่าลวดไม่รู้ขึ้นมาบอกอะไรครับ ว่าเอาอีกหรือว่าพอ แหก เข้ามา แตกบุญธรรมจัดให้ แผลละพัน อย่าไปฟันที่เดิมฟันที่ใหม่จะได้แผลละพัน ขยับเข้ามา เจาะ ต่อยสลาพัดมาหลายวัดแล้วยังไม่แตกครับโดเรมอน มาวัดหนองกายแตก ไม่จบประตักพลอยบอกผมก็ไม่จบ คุณไม่จบผมไม่จบ แข้งแต่ได้เตะไปแต่ได้เตะไป ฟันได้ฟันไป ยึกเจอตี แยก
จ่อล่าง จ่อล่างเอาโดเรมอนเร็ว ศอกไหนเก็บเอาปกรณ์มาศอกไหนเก็บยอดขุนศึกมา เร็ว สับโอ้โหแกเอาตายจริงนะสับอะ โอ้แกสับเอาตายครับโดเรมอนเนี่ย โอ้ชกกับแกนี่ต้องใจดีๆครับ ขยับ ล็อกขวางไว้เสียบ ไปประตักพลอย สับได้สับสับเอาสับขวาเอาเฮ้ยอย่าสุดอย่าสุด สับซ้ายเอาเฮ้ยแถวล่างเอาเฮ้ยเฮ้ย เร็วสับขวาเอาสับขวาเอาต่อล่างสับเอาเฮ้ยเฮ้ยแตกไหมโดนแล้วแตกไหมเอาโดนแล้ว โอ้โหตีซ้าย เสียบซ้ายตีซ้าย ตีซ้ายเอาเท เอาเร็ว โดนไม่โดน ต่อยซ้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเอาเข้ามาโดนไม่โดนแล้วเฮ้ยตีเอา มาแยก เอา โดนไหมสับขวาเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเซ กดมาเฮ้ยตี ปตักพลอยปตักพลอย หมัดเล่าเข่าเละศอกเล่าเข่าเละศอกเล่าเข่าเละเอาศอกเล่าเข่าเละตีได้ตีแล้ว เร็วอาจารย์รวดเร็วลงอาจารย์ลงหน่อยนึง สับซ้ายสับซ้ายเอา ตอกศอกเข้าเอาเละศอกเข้าเอาแล้วเฮ้ยศอกโอ้ย เอาโอ้โห โอ้โห